สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องบอกขายสไตล์ป้าแลนแลนนะคะ พาผู้ชมทางบ้านมาอยู่ที่ตำบลหนองตากยาค่ะอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ พาผู้ชมทางบ้านมาดูที่ดินแปลงนี้ค่ะ ที่เป็นดงอ้อยอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวมาเลยค่ะ ตรงนี้หน้ากว้างติดถนนตรงนี้นะคะ ถนนที่เรายืนอยู่นี่ค่ะ เป็นถนนสาธารณะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางเข้าออกกันค่ะ จากหน้าที่ดินของเรานะคะ ไปตำบลหนองตากยาค่ะ ระยะทางอยู่ที่ สองกิโลเมตรค่ะ ไปอำเภอท่าม่วงค่ะ ยี่สิบสองกิโลเมตรค่ะ แล้วก็ไปจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ยี่สิบห้ากิโลเมตร เข้ากรุงเทพมหานครค่ะ หนึ่งร้อยสามกิโลเมตรนะคะ ก็คือที่ดินแปลงนี้ค่ะ เดี๋ยวพาดูรอบๆที่ดินก่อนนะคะ ที่เราขับรถเข้ามามีเพื่อนบ้านนะคะ มีเพื่อนบ้าน แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เห็นไหมคะ เนี่ยเจ้าของที่ทำอะไรรู้ไหมคะ ปลูกทุเรียนค่ะ ตรงนี้กำลังกำลังเริ่มปลูกทุเรียนนะ ถ่ายให้ชมค่ะ ว่าอนาคตข้างหน้าที่ดินแปลงนี้ คุณไม่ปลูกอ้อย คุณก็สามารถปลูกทุเรียนได้ เดี๋ยวคอยชมตอนต่อไปนะ ว่าเขาจะโตขนาดไหนค่ะ ปอสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาผู้ชมมาอยู่ที่ไหนนะ
เอ่อ ตำบล อ่า ตำบล อ่า หนองตากยา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
มาดูที่ดินแปลงนี้นะ
ใช่ค่ะ มาดูที่ดินแปลงนี้เลยค่ะ
ปอมองว่าที่ดินแปลงนี้ดินสวยไหม
ดินสวยค่ะ
อย่างข้างหลังนะตรงข้ามที่ดินของเรา
นี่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 อ้อยเพิ่งปลูกใหม่นะพี่ งามขนาดนี้ ดูสีดินดิ ดูสีดิน
นี่นะ
อ่า ดูสีดิน ดินดี ดินไม่ดี ดูที่สีดิน ดูดิ
อ่า
นะ
ไม่ไม่
มัน มันทรายมันมันทราย
ดูดูจากทางนี้ก็รู้ ถ้าถ้าดินไม่ดีจริง
อ่า อันนั้นไม่ อัน
เขาไม่กล้าเสี่ยงลงทุเรียนอ่ะ
แต่คือ
ข้างบนมันก็ต้องมีการปรุงดิน
อ่า ใช่ มันต้องเป็นปรุงดิน
เพื่อให้ทุเรียนมันอ๋อโอเค เข้าใจ เข้าใจเอาเป็นว่าดินแปลงนี้ดีมาก
ใช่แต่ ใช่ ก็ดูง่ายๆ
นะ
ดูอ้อยงามไหม อ่า งามนะ อวบเลยนะ
นี่นะ
อ่า
มารีวิวที่ดินแล้วก็มาทะเลาะกัน
อ่าจ้ะ
เรื่องดินดีหรือไม่ดี
ดินดีไม่งั้นจะงามไหมล่ะ
และดูและดูภูเขาล้อมรอบเลยเจ้าพระคุณ
ใช่อย่างงาม
ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
จ้า
แล้วที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ทั้งหมด
สี่ไร่สองงาน
สี่ไร่สองงาน
สวยๆเลย เหลี่ยม
แล้วเจ้าของที่บอกขายราคาเท่าไหร่คะ
ๆ ไร่ละสามแสนบาทค่ะ
ไร่ละสามแสน
ค่ะ
โอ้โหไร่ละสามแสนนะ
ใช่
โฉนดคุดแดงไหมคะโฉนดคุดแดงนะโฉนดคุดแดงนะคะ ทุกท่านคะราคานี้หายากมากเลยบอกเลยนะคะ แล้วต่อรองได้อีกไหม
นิดหน่อย
ต่อรองได้อีกนิดหน่อยนะคะ
มีเงินทอนค่ะ
มีเงินทอนนะไร่ละสามแสนบาทค่ะ มีเงินทอนค่ะ ต่อรองได้ค่ะ เป็นราคาที่เจ้าของที่ดินบอกมาเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเดินเข้ามาด้านไหนค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย รอบๆด้านนี้คือมองชัดเจนเลยค่ะว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ดูค่ะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ยตามตามนิ้วป้ามันเลยค่ะต้นสูงๆคือไม่ใช่ของเราไอ้ต้นเตี้ยๆนี่คือของเรานะคะ ต้นอ้อยเนี่ย
<laughs> ชัดเจนทุเรียน
<laughs> ชัดเจนมากเลย
เพิ่งปลูกใหม่ค่ะ
เพิ่งปลูกใหม่นะคะนี่นะ
ยังอวบยังงามได้ขนาดนี้เนาะ
นี่นะ ไร่ละสามแสน บาทสามารถต่อรองได้อีกค่ะ อยู่ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ตรงนี้แล้วก็ห่างหนองตากยา ห่างอนามัยห่างวัดห่างห่างเทศบาล
เทศบาล
ห่าง ซี เจ แค่สองกิโลเมตรนะคะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ แล้วก็เพื่อนบ้านนี่ค่ะ เพื่อนบ้านเอ่อเป็นเป็นนายกอบต.ท่านก็กำลังลงทุเรียน แล้วที่ขับรถเข้ามาเป็นบ้านเพื่อนบ้านนะคะ ไม่โดดเดี่ยวไม่เปล่าเปลี่ยวค่ะ ไม่ต้องกลัวเหงาเข้ามาตรงนี้ ซื้อบรรยากาศ
ใช่ค่ะ ซื้อบรรยากาศ <laughs> ลมดีดีเนี่ยค่ะ
โอ้เจ้าพระคุณ สี่ไร่สองงาน
โอ้โห ลมตึงค่ะ
อือหืออือหือโอ้ยตั้งแต่รีวิวมาเพิ่งจะเจออ่ะปกติปกติย่านนี้จะเจอแต่ไร่ละสี่ห้าแสนมาแปลงนี้ไร่ละสามแสนเจ้าพระคุณขาเจ้าพระคุณขาไร่ละสามแสนสี่ไร่สองงานใช่ไหมปอ
ใช่ ใช่ค่ะ สี่ไร่สองงานค่ะ
โอ้โหบอกผู้ชมทางบ้านอีกรอบหนึ่งว่าห่างหนองตากยากี่กิโล
ห่างหนองตากยาเหรือคะ สองกิโลเอง
กาญจนบุรี
กาญจนบุรี ยี่สิบห้า กิโลเมตร
และท่าม่วงล่ะ
ท่าม่วง ยี่สิบสอง ค่ะ
ท่าม่วงยี่สิบสองนะคะกรุงเทพมหานครหนึ่
ร้อยสามกิโลเมตรจ้า
งร้อยสามกิโลเมตรขับรถกินลมชมวิวออกมาค่ะอยู่อำเภอท่าม่วงค่ะอยู่ตำบลหนองตากยาตอนนี้หนองตากยาก็ก็ค่อนข้างที่จะเจริญนะคะมี ซี เจ มีโหวัดสวยงามมากเลย
เจเว่น อืมมีครบ
มีวัดสวยงามแล้วก็ทิวทัศน์รอบข้างค่ะท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้ค่ะโทรสอบถามนะคะต่อรองได้อีกนะต่อรองได้อีกมากน้อยลดได้อยู่แล้วค่ะคุยกันได้คุณชอบจริงๆคุณโทรมาสอบถามได้เลยค่ะเบอร์ที่อยู่ใต้คลิปนะคะเบอร์ที่อยู่ในคลิปนะคะทุกท่านค่ะนี่ค่ะที่ดินแปลงนี้โอ้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยค่ะหน้ากว้างหน้ากว้างเนี่ยประมาณประมาณสี่สิบกว่าเมตรถึงห้าสิบเมตรเลยค่ะหน้ากว้างวัดตามสายตาของเรานะหน้ากว้าง
อืม กว้างมาก
เนี่ย
กว้างมาก
แล้วน้ำไฟล่ะคะน้ำไฟเพื่อนบ้านอยู่ตรงนั้นก็ไม่น่ามีปัญหานะคะ
ถึงอยู่แล้วค่ะ
อืม
ถึงอยู่แล้ว ถึงอยู่แล้ว
เพื่อนบ้านอยู่ตรงนั้น
โอ้ยิ่งแปลงตรงเดี๋ยวตรงข้ามกับแปลงนายกอบตด้วยนะคะ ความสะดวกแน่นอนค่ะ
<laughs> ไม่ต้องกลัวเนาะ <laughs> ท่าน
ค่ะมีโครงการถนนคอนกรีตด้วยนะคะ ตรงนี้
ตรงนี้นะ
จ้า
เพราะว่าไม่งั้นไม่งั้นท่านนายกก็คงไม่มาซื้อที่ตรงนี้เนาะ
อาจจะ
ถ้าไม่มีโครงการคอนกรีตเดี๋ยวอีกหน่อยโครงการคอนกรีตจะเข้ามาค่ะสาธารณะกว้างสี่เมตรค่ะหน้าที่ดินของเราค่ะสนใจโทรสอบถามกันค่ะ โอเคปอส่งท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ โทรมาสอบถามได้นะคะ แต่บอกบอกกระซิบเบาๆเลยค่ะว่าที่ดินแปลงนี้ราคาค่อนข้างที่จะเบาค่ะ ตั้งแต่เราไปรีวิวมาในย่านนี้นะ แปลงนี้นะ โอ้โห ใครมีตังค์ ใครสนใจอยากจะซื้อที่ดิน เก็บไว้เก็งกำไรได้เลยค่ะ แปลงนี้บอกเลยว่าเก็งกำไรได้เลยค่ะ อยู่ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี ดูแค่ทิวทัศน์เนี่ยก็เป็นหลักล้านแล้วค่ะ สนใจโทรสอบถามนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ ก่อนจากกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามตามกันต่อนะคะ ว่าคลิปหน้าเราจะพาทุกท่านไปชมที่ดินสวยๆ ที่ไหนอีกค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เข้าใจ
ลืมลืมบอก
อ๋อ น้ำ น้ำตรงนี้จะมีคลองน้ำใช่ไหมคะ
ใช่น้ำไหลทั้งปี
ฝ่าย
ซึ่ง ซึ่งมีน้ำไหลทั้งปีเลยนะคะ
เลย
ตรงนี้นะ
ใช่
อ่าอ่า
อ๋อ นี่ค่ะ นี่ค่ะน้ำไหลทั้งปีเลย
เนี่ยมันก็
อ๋อ แล้วเราสามารถ แล้ว แล้วเราจะเดินท่อขึ้นมายังไง มันก็ต้องผ่านที่คนอื่นใช่ไหมคะ
ที่นายกผ่านที่นายกเขาอนุญาตเพราะเขาไม่ห่วงหรอกต้องฟังเขาขึ้นมา
เฮ้ยผ่านริมเกลนั่นได้นี่
ได้เขาไม่ว่า
เออริมเกลนะ
ริมริม อ่า สุดสุดแนวเนาะ
นั่นน่ะ
อ่าสุดแนวเขต
เออได้
สามารถดึงขึ้นมาได้เลยนะ
เลย
ทำการเกษตรได้เนาะ
ได้ ได้
อย่าง อย่างอ้อยนี่ไม่ต้องใช้น้ำใช่ไหมคะ
มันใช้มีน้ำมันก็ดีอ่ะ
แล้วแต่ละ ใช้แต่มันใช้ก็ ใช้มันก็ดีถ้าไม่ใช้ก็แล้วแต่รอน้ำฝนก็เป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อ ถ้า ถ้ารอน้ำฝนก็ตามมีตามเกิดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
นี่เขาปลูกช้าไปด้วย
อืมแต่ถ้า แต่ถ้าใช้น้ำใช้น้ำเขาก็จะงามใช่ไหมคะ
ไม่แต่ถือว่าก็ยังดีเพราะยังได้น้ำฝนก็ยังงามอยู่นะคะเนี่ย
อ๋อ นี่ค่ะด้านด้าน ด้านล่างตรงนี้ค่ะ จะมีคลองน้ำ คลองน้ำที่นา มีน้ำทั้งปีเลยนะคะ สามารถฝังท่อ แต่ แต่นายกท่าน ท่านก็น่าจะใจดีเนาะ
ใจดี
และส่วนใหญ่แล้วท่านที่เป็นนายกนะ ท่านต้องเป็นคนที่ใจดี <laughs> เพราะไม่งั้นท่านจะไม่โดนเลือกเข้ามา ใช่ไหมคะนายก
อยู่อันนี้อยู่เขารู้
อ่า นายกท่านใจดีค่ะ เราสามารถขอวางท่อ จริงๆแล้วก็ไม่ มันก็ไม่ได้อะไรมากมาย เอาริมๆเนาะ
ใช่
วาง วางริมๆที่ดิน แล้วก็ดึงขึ้นมาถึงที่ดินของเราค่ะ โอเคค่ะ
ที่เจ๊ไป